มันเล่นไงวะเนี่ย ต้องเสียตังค์แล้วเนี่ย ผมไม่รู้นะครับว่ามันเล่นยังไง <laughs> ก็แบบมาถึงแล้วก็ลองเลย มันเหมือนว่าเราต้องเฝ้าหอคอยปะเป็นแบบ กรมป่าไม้อะไรอย่างงี้ปะ โอ้โห Robux เอ็ด ไม่มีตังค์ เฮ้ยอะไรอะเช็คได้0/7อ๋อ มีเวลา โอ้ยข้างนอก น่ากลัวจังวะ ออกมาดูหน่อย แล้วทำไมมุมมองผมเป็นเยอะ แล้วผมจะไปอะไรใน TikTok ดีวะเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้มันบั๊กปะนี่ถึงไปฉายแปลกๆ แบบไม่รู้ว่ามัน เป็นอะไรไงยังไง เดี๋ยวเราเป็นพนักงานเก็บขยะเลย อะไรกันเนี่ยเราไม่ใช่กรมป่าไม้เราเป็นพนักงานเก็บขยะหรือนี่ ไม่มีเสียงให้กรีดแล้วจะได้กรีดหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ เมสเสจ ครับ
Multiple people have gone missing over the past few days. If you see anything out of the ordinary, report it immediately. Try to stay inside if possible.
ล็อกหน้าต่างอะ โอเคล็อกเรียบร้อย โอ้โห พระเจ้าจอร์จ <coughs> ต้องลงไปข้างล่างเนี่ย มันไม่ทำสวิตช์ไฟไว้บนนี้วะ ไฟดงไฟดับเนี่ย ทำไมมันยุ่งยากจัง วิ่งก็ไม่ได้ What the fuck เฉยอะไรครับเนี่ย มาไม่สู้ไม่เสียงเลย What อะไร ใครมาคิดอะไรเฮ้ย หยุดนะเว้ย เสียงหัวใจเต้นอะ เช็ค the radio การละลูกเพ่ผมจะไปเช็คให้นะ <coughs> ข้างบนสินะ น่าจะมีประตูสองฝั่ง แบบนี้มันยังไงกันแน่เนี่ย ลงไปข้างล่าง โอ้โหทางเดินเนาะลูกพี่ คือลูกพี่จะ
All you need to do is hold the lever down until the button turns green. Once it does, you need to get out of there, fast. The boards you are standing on aren't designed to hold weight for more than a short period of time.
คืนที่สองมันมีหลายคืนนะเนี่ย คืนแรกเราก็เจอแล้วตัวประหลาดนะ ล็อก window กันเลย <coughs> ทำดีมากแล้วนายก็ไปเช็คเรดิโอ ดีนะที่ยังไม่เห็นมีแต่เสียง jump scare ไปเยอะ
Do you lock the doors at the Ranger Tower?
นาย ล็อกหน้าต่างเอาเองเลย เฮ้ย นี่มันไม่ใช่สิ่งที่คนปกติจะทำได้ โอ้ย มันมีหนูอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย เอ๊ะแต่มันเป็น เหมือนสะพานเลยฮะ มันไม่มีต้นไม้นะนี่ แปลก มีแต่ตอไม่มีใบไม้ เดี๋ยวแม่งไฟดับอีกว่า
Help me. There's someone trying to get into my tent.
เหมือนเราต้องคอยมา คอยช่วยเหลือคนหลงป่าอะไรอีกไปดึกๆช่วยฉันที่แคมป์หน่อย ฉันมีปัญหาบางอย่างมั้งประมาณนี้หรือเปล่า เฮ้ย พวกนี้นี่ ต้องให้หัวหน้ารักษาการ ป่า ยังเราลงมือเลยอย่างนั้นหรือ มันต้องมีตัวอะไรโผล่มาบ้างแหละ คิดมากอีกแล้ว
This is a trap. Run.
ว้าว โอ้ยมาหน้าจิ้มจุ๊บแก้มกูเลยอะ มันจะใกล้ขนาดนี้ มันวิ่งไม่ได้ อะไรมันจะมาฆ่ากูตอนกูอยู่ข้างบนเหรอ โอ้ยมันช่างลุ้นระทึกมากเลยอ่ะ ไม่นะ มันช่างลุ้นระทึกมากเลย แม่งเอ้ยเมื่อกี้ผมโดนผีเกือบจุบแก้มผมแล้วเมื่อกี้ ฆาตกรหรือเปล่า เก็บของ เก็บให้หมด วางเกะกะมาก เฮ้ยอะไร ถ้าเป็นหน้าต่างอย่างเดียวมันไม่โอเคสินะ ถามจริงคืนที่3ยังมาทำงานอีกเนี่ย มีคนใส่หน้ากากแล้วในจุ๊บยังจะต้องมาทำงานอีก ล็อกยังไงถ้าแบบเราต้องออกไปข้างนอกมันก็
Some sort of creature is heading towards the Ranger Tower. You have 30 seconds to either leave or hide.
อะไรวะ ไม่รู้อะว่าไงทำอะไร ทำอะไรสักอย่าง อ๋อไม่รู้ว่าทำอะไร จะบุกมาเนี่ย